สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาเจอกับพี่ติ๊งอีกแล้วค่ะนะวันนี้เดี๋ยวพี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชม ผลงานการรีโนเวทบ้านขายของพี่ติ๊งค่ะ ที่หมู่บ้านวรารักษ์รังสิตคลองสามบอกเลยนะคะว่าหลังนี้โดยคอนเซปต์แล้วคือต้องการให้การรีโนเวทบ้านหลังนี้ออกมาได้สวยที่สุดในหมู่บ้าน และบ้านหลังนี้ต้องหน้าตาไม่เหมือนใครเลยนี่แหละคือ key สำคัญของบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ติ๊งจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ว่าพี่ทำอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ติ๊งจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะ หมู่บ้านนี้โดยทรงบ้านเดิมๆของที่นี่นะคะ จริงๆก็เป็นทรงที่สวยอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่มันเหมือนกันเกินไปไงคะพี่ติ๊งก็เริ่มเลยค่ะ ตั้งแต่จั่วด้านหน้าของบ้านค่ะ จัดการทำมุมโค้งใส่วงกบออกแบบดีไซน์ออกมา แล้วมีการปรับในเรื่องของสีด้วย ไม่พอค่ะ จริงๆด้วยบ้านหลังนี้มันจะมีบริเวณที่เป็น terrace อยู่ชั้นสองพี่ติ๊งเอามุม terrace ออกแล้วทำการฉาบปิดให้เรียบ แล้วเพิ่มดีไซน์ในเรื่องของบัวและการตัดสีใหม่ ซึ่งทำให้ถ้าใครมาดูบ้านหลังนี้จะรู้ได้ทันทีค่ะว่าหลังนี้ไม่เหมือนใครเลยจริงๆอ่าไม่พอจากหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่กันตั้งแต่เริ่มประตูแล้วก็บริเวณหน้าบ้านที่พี่จะมีในส่วนของ facade กันด้านหน้า เราจะมีการก่ออิฐบล็อกช่องลมค่ะ การเลือกบล็อกช่องลมของพี่ก็จะเลือกความเป็นลายกลมนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มัน balance กับจั่วข้างบนหน้าบ้านนะคะ เนี่ยมันคือ detail เล็กๆน้อยๆที่พี่ติ๊งใส่ให้ มันมีความละมุนละไมเวลาเข้ามาในบ้านที่พี่ทำแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออมันมีความลงตัวและอยู่สบายมากจริงๆ เวลาเราเข้ามาพักอาศัยเราจะรู้สึกความผ่อนคลายในการอาศัยอยู่ของบ้านหลังนี้ นี่คือ key หลักๆของการทำบ้านของพี่นะคะ จากหน้าบ้านนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่ในบ้านกันนะความที่พี่ทำบ้านขนาดนี้นะคะ บริเวณประตูด้านหน้าพี่ติ๊งขยายออกหมดนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเพิ่ม space ให้ประตูปกติของเดิมจะเป็นประตูไม้ค่ะ space sizing ความสูงก็จะแค่นี้นะความกว้างมีแค่นี้เองค่ะพี่ติ๊งขยายออกนะคะ แล้วก็ออกแบบประตูนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างแบบนี้ให้มันมีแบบดูมีลูกเล่นมากขึ้น โดยใช้ประตูตัวนี้นะคะ ลายเขาเรียกว่าเป็นลาย modern นะคะ ขนาดประตูก็เป็นไซส์ที่สั่งทำพิเศษนะคะทำไมพี่ติ๊งถึงเลือกใช้วัสดุที่เป็นไม้ตั้งแต่แรกนะคะ ของบ้านหลังนี้ เวลาเข้ามาแล้วจะรู้สึก feeling ตรงนั้นเลย เหตุผลเพราะตั้งแต่เรื่องของแสงและสีที่ให้ตั้งแต่แรก เราเลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้ตรงนี้เป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมบ้านมันจะได้ไม่ได้ mood and tone ของความละมุนละไมของบ้านนะคะอ่ะประตูเสร็จแล้วดิฉันเข้ามาสู่ของในบ้าน มุมนี้นะคะเป็นมุม living room เล็กๆของตัวบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าดูมันเหมือนธรรมดาใช่ปะแต่มันไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะอะไรคะนะบริเวณด้านหลังนะจริงๆแล้วตรงนี้มันจะมีเสาเดิมอยู่ค่ะ พี่ก็จะใช้วิธีการ ก่อเบิ้ลผนังออกมาค่ะเป็นผนังเบานะคะเพื่อต้องการปิดเสาแล้วไม่พอค่ะทุกคนพี่ก็ทำช่องแสงค่ะเพื่อให้มีไฟ ออกมาได้ด้วยงั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมไฮไลท์อีกหนึ่งมุมที่เราทำไว้ให้กับลูกค้ายังไม่พอถ้าเราไม่ตัดสีตัวนี้เป็นยังไงคะคุณจะไม่เห็นเลยว่ามันมี detail สำคัญงั้นเบอร์สีเบอร์นี้ถูกใจเจมากงั้นมีคนทักหาพี่เยอะมากพี่ติ๊งตัวเนี้ยเทาตัวเนี้ยเบอร์อะไรอ่ะถ้าใครเป็น เอฟ ซี จริงๆทัก inbox ส่วนตัวเดี๋ยวจะให้ค่ะเบอร์นี้เพราะมันเป็นสีเทาที่หาสวยยากมากค่ะบริเวณตรงนี้นะคะเป็น แต่ก่อนมันจะเป็นเสาสองต้นค่ะและตรงนี้ก็จะเป็นช่องธรรมดากลางกระแบบไม่มีอะไรเลยค่ะตรงกลางก็จะเป็นช่องโหว่ๆค่ะอันนี้ก็คือช่างแจ็คก็ออกแบบกันขึ้นมานะคะไปสั่งตัดตู้ไม้ค่ะเอามาใส่ให้ขนาดพอดีช่องนะคะการที่เรามาใส่รายละเอียดพวกนี้เพิ่มเติมยังไงแล้วมันไม่มีความพอดีของสิ่งที่ทำอยู่แล้วมันต้องมีการเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการฉาบผิวหน้าให้เรียบนะคะงั้นเรื่องนี้จะเป็นรายละเอียดในเรื่องของงานปูนงานความใส่ใจของช่างและความละเอียดของการทำงานจริงๆนะคะความต้องการของพี่ในการทำบ้านหลังนี้พี่ติ๊งจะเน้นเสมอในเรื่องของแสงและสีเห็นไหมคะงั้นบ้านหลังนี้นะคะจุดไฮไลท์จะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะ บอกเลยว่ามันก็คือหน้าต่างเดิมเป็นช่องไม้เล็กๆเป็นกระจกซึ่งเอาตรงๆนะรีโนเวทบ้านขายกันแบบ save cost ถูกๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวัสดุค่ะก็ใช้ของเดิมทาสีจบแต่พี่บอกเลยว่าไหนๆพี่ทำบ้านมาขนาดนี้แล้วพี่จะใช้วัสดุเดิมเพื่ออะไรก่อนงั้นไม่ทำค่ะงั้นเราขยายหน้าต่างด้านหลังบ้านออกให้มีขนาด sizing นี้สูงเมตรแปดสิบด้านกว้างนี้ก็คือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพื่ออะไรคะเพราะเราต้องการให้มุมนี้เวลาลูกค้าเจ้าของบ้านนั่งทานอาหารสามารถ take view ด้านนอกได้ด้วยไม่พอค่ะในสิ่งที่เราอยากทำคุณคิดว่าการออกแบบให้มันเป็นบานแบบบานผลักแบบเนี้ยพี่อยากได้อารมณ์ในเรื่องของ movement ในความเป็นไม้ธรรมชาติงั้น feeling ของไม้คืออะไร มันต้องเป็นงานบานผลัก นี่คือสิ่งที่ได้ออกมา งั้นถูกใจมากพอเอามาติด finishing แล้วสวยงาม balance กันทั้งบ้านจริงๆ งั้นอยากจะให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ แล้วคิดตามอย่างที่พี่บอกนะว่า ถ้าเราทำงานมาขนาดนี้ แล้วเราได้ผลงานแบบนี้ นี่คือความภูมิใจกันที่เราได้ทำงานส่งต่อให้กับเจ้าของถูกไหมคะ อันนี้คือมุมนี้คือพี่ชอบมากนะคะ เราได้บานผลักไซส์ขนาดนี้ได้สวยจริงๆ แล้วมุมนี้ในการ set up ของพี่นะคะ ก็คือในส่วนของโต๊ะทานข้าว ซึ่งเราตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเป็นมุมนี้ accessory ที่ให้ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนี้ พี่ทำเอาไว้ลงตัวแล้วคิดว่ามันละมุนกับตัวบ้านจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้ว รู้สึกไปพร้อมๆกันกับสิ่งที่พี่ได้อธิบายให้ฟังนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ต้องคุยให้ฟัง ส่วนมากเวลาเขาทำกันมุมนี้เขาจะไม่ได้คิดหรอกเขาคิดไม่ถึง จริงๆอ่ะตรงนี้คือมุมที่เป็นผนังของห้องน้ำค่ะ แต่ว่ามันจะมีความมีอิฐบล็อกบล็อกแก้วอยู่ตรงนี้ค่ะ แถวๆนี้ ไม่สวยเลย เอาตรงๆคือไม่สวยเลย โอเคเลยบอกกับช่างว่า ปิดไปเลย ไม่เอาไม่อยากเห็น แล้วก็มีการเจาะทำผนังเบา แล้วก็เพิ่มความโค้งของช่องนี้ เพราะว่าพี่ไปเจอกรอบรูปงานชิ้นนี้มา ก็เลยคิดว่ามันเข้ากับสไตล์บ้านหลังนี้ ตั้งแต่หน้าบ้านเข้ามานะพี่บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้มันมีความโค้งตั้งแต่หน้าบ้านอยู่แล้ว งั้นมุมเนี้ยจะเป็นมุมหนึ่งที่มัน balance กันจากหน้าบ้านจนถึงในบ้าน เป็นไงคะ นี่คือไอเดียของพี่ ในส่วนของครัวหลังบ้านนะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์แล้วค่ะ เพราะว่า ใครที่ทำบ้านรีโนเวทที่นี่ขายไม่มีใครกล้า ทำโซนนี้เลยสักคนเดียว กล้าพนัน จุดนี้คือตัวบ้านเดิมค่ะ ตรงนี้จะเป็นผนังบ้านเดิมนะคะ มีประตูเล็กๆค่ะ เดินออกด้านหลังนะคะ แล้วก็มีกระจกเล็กๆอยู่ตรงนี้ ซึ่งโครงการเดิมอะค่ะวราลักษณ์จะทำมุมนี้เป็นห้องครัวในบ้าน แล้วไม่มีใครเคยคิดที่จะขยายพื้นที่ตรงนี้ออก พี่ติ๊งทำทรงนี้มาหลายหลังมาก ก็คือมีการ ทุบแล้วก็กรีดผนังด้านนี้ออกเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ได้ section แล้วก็ space ในการเป็น kitchen นี่เห็นไหมคะ พอออกปุ๊บใหญ่เลย แล้วก็พื้นที่ในการที่จะจัด space ในการทำครัว เพียงพอมาก เฉพาะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ เกือบเกือบสามเมตร พอค่ะ กับการทำครัวในตัวบ้านนะคะ นี่คืองานดีไซน์ที่เราต้องคิดให้เป็น อ่ะ ไม่พอ ก่อนที่เราจะทำบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก พี่มีความคิดอยู่แล้วว่าทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์ไซส์กลาง งั้นสิ่งที่เราอยากได้ก็คือในเรื่องของแสงและลมเข้าบ้าน ดังนั้นการทำครัวของพี่ พี่เลยทำครัวแค่ sizing ครึ่งบ้านค่ะ ความกว้างจากผนังด้านนู้นมาจนสุดของตัวครัวแค่สามเมตร เพียงพอ แต่เรามี area ตรงนี้เพิ่มแล้วค่ะ พอแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ พี่ติ๊งก็จะเลือกอลูมิเนียมที่เป็นสีดำ จริงๆก่อนที่จะเลือกอ่ะ มันตกผลึกกันมานะ จะดำจะขาว จะดำจะขาว อ่ะ อะไรประมาณนี้ สรุปค่ะ ตกผลึกกันที่เป็นสีดำนะคะ งานออกมาได้ดีมาก ขนาดพอดี ในส่วนของหลังบ้านนะคะ สิ่งที่พี่อยากทำก็คือ อยากให้ทาวน์เฮาส์หลังกลางหลังเนี้ย มันมีมุม chill out และมีมุมเขียวๆหลังบ้าน นี่แหละคือสิ่งที่อยากทำมากๆ ดิฉันได้ทำหลังนี้แล้วอีกหนึ่งหลัง งั้นพี่ติ๊งก็ set up บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ ไว้นอกจากจะเป็นลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ก็สามารถอาจจะตากผ้าหลังบ้านก็ได้ ไม่พอค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถทำเป็นบาร์เล็กๆด้านใน ปลูกต้นไม้แคนตัส เกี่ยวต้นมงต้นไม้ได้หมดจริงๆ งั้นพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่พื้นที่โล่งที่ทำไว้ โดยที่คุณไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่คุณสามารถใช้ประโยชน์แล้วสามารถหามุมพักผ่อนในตัวบ้านของคุณได้จริงแน่นอน ก่อนจะขึ้นบนบ้านนะคะ พี่ติ๊งจะเล่าให้ฟังในส่วนของ detail การทำห้องน้ำให้ฟังก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของห้องน้ำที่หมู่บ้านเนี้ยชั้นล่างเนี่ยมันมีความแบบซับซ้อนนิดหน่อย วิธีการวางลายเรื่องของกระเบื้องสำคัญมากค่ะ ดังนั้นห้องน้ำจึงจะต้องมีการวางลายให้ดูเรียบแต่มีสไตล์ นี่คือเหตุผลหลักของการออกแบบห้องน้ำชั้นล่างของพี่ พี่ก็เลยใช้กระเบื้องที่เป็นสีขาวไซส์สามสิบคูณสามสิบแล้วตัดยาแนวสีเทาซึ่งออกมาได้ดูสบายตา เพราะว่าด้วยความที่มันมีความแบบเป็นมุมเป็นเหลี่ยมของห้องน้ำค่อนข้างเยอะ งั้นถ้าเราใช้สีหนักๆ มันจะทำให้ห้องน้ำนี้ดูแคบทันทีค่ะ เก็บไว้เป็นไอเดียนะคะ เดี๋ยวพี่ติ๊งพาขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ว้าวไม่แพ้ชั้นล่างแน่นอนค่ะ หยุดตรงนี้แล้วต้องเล่าให้ฟัง เออนะคะ มุมตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่พี่ติ๊งต้องเล่าให้ทุกคนฟังจริงๆค่ะ นี่คือการใช้ไม้ระแนง นิ้วคูณนิ้วเอามาติดเพิ่มนะคะ เพื่อเป็นบังตาเล็กๆ ด้านนี้ค่ะ ซ้ายมือเดิมเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างบานฟิกค่ะ ทั้งหมดสามบานขึ้นไปไล่เป็น step พี่ติ๊งบอกช่างว่าอยากให้ปิดแล้วให้เหลือช่องนี้ช่องเดียว เพราะว่าอะไร เพราะพื้นที่บริเวณตรงนี้บางครั้งลูกบ้านเจ้าของบ้านใหม่อาจจะรู้สึกว่าฉันสามารถที่จะติดกรอบรูปสวยๆได้อีก ถูกไหมคะ ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เต็มที่ นี่นี่คือไฮไลท์นะคะ ไม่พอราวบันได ของเดิมเนี่ยมันเป็นราวบันไดไม้ที่เป็นขั้นๆนะคะ เอาออกแล้วก็ก่อฉาบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ติดบัวด้านบนระเบียงราวตรงนี้ให้เป็นงานไม้ ซึ่งเป็นสีเดียวกับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในตัวบ้าน ออกมาดูดี minimal มีสไตล์วัยรุ่นมากๆค่ะ ไปดูข้างบนกันได้แล้วไป ขึ้นมาชั้นบนกันนะคะ ก็ชั้นบนมีสามห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำตรงกลางนะคะสองห้องด้านหลังนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่เก้าตารางเมตรค่ะสองห้องนี้เท่ากันทุกคนนะคะ สิ่งที่พี่ทำเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นการเลือกหน้าต่างที่เป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ ทั้งสองห้องที่ก็ใส่มุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พร้อมอยู่นะคะ ชั้นบนพี่ติ๊งเลือกกระเบื้องลายไม้ นี่ก็คือเป็นลายฮอตฮิตของพี่มากเลย ห้องน้ำพี่ติ๊งเลือกใช้กระเบื้องลายเดียวกับข้างล่าง แต่ความมี detail ของห้องน้ำชั้นบนคือ เราเลือกใช้วัสดุทุกอย่างเป็นสีดำนะคะ เห็นไหมมันทำให้ห้องน้ำห้องนี้ดู Exclusive มากๆนะคะ แล้วไม่พอดิฉันก็เพิ่มเติมค่ะ นี่ ใส่ตู้อาบน้ำให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่พอขายของเลยนะคะ นี่รุ่นใหม่ล่าสุดหมากปรินเป็นพรีเซนเตอร์ฉันชอบมากตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กระจกที่ใช้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้เลือกเป็นทรงรีค่ะนะคะ เลือกเอาไว้ให้ แล้วก็มีมุมไฟดึงลงมาเรียบร้อย ออกมาดูดีมากสำหรับห้องน้ำนี้ เรียบหรูดูดีมีสไตล์คงคอนเซปต์ของพี่เสมอค่ะ ไปดู master bedroom กันค่ะ ในส่วนของไฮไลท์ของบ้านชั้นบนค่ะ คือ Master Bedroom นี่คือ key หลักในการทำบ้านของพี่ติ๊งนะคะ บอกเลยว่าสำหรับห้องนอนที่นี่หลังนี้คิดจนหัวจะแตกค่ะ ว่าจะทำยังไง เพราะว่าความจำกัดในเรื่องของหัวนอนบ้านมันจำกัดมาก สรุปค่ะ setback เลยต้องอยู่ฝั่งทางนี้ อ้าวเราจะทำยังไงให้ห้องนอนนี้มันดูว้าวล่ะคะนี้ นี่ค่ะ ฝ้า พี่ติ๊งก็จัดการออกแบบฝ้าใหม่แล้วยังไม่พอบ้านทรงที่เนี่ยนะทุกคนนะคะ เดิมตรงเนี้ยค่ะ มันคือทรงจั่ว ดิฉันไม่อยากได้ทรงจั่ว เพราะว่าการวางเตียงนอนมันลำบากและไม่สวยเลยหรือจั่วทิ้งออกหมดเลยค่ะ ไม่เอาทำฝ้าให้เป็นแนวเรียบ แต่ถ้ามันเรียบเฉยๆแล้วมันเป็นไงคะ ธรรมดา งั้นเราต้องมี step ค่ะ พี่ก็เลยทำฝ้า drop ค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ วิ่งจากด้านฝั่งทางนู้นเลยค่ะ ขวามือสุดของตัวบ้านยิงยาวมาถึงตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เราทำ set up เป็นหัวนอนใช่ไหมคะ ก็ย่นระยะเข้ามาค่ะ เพื่อให้แสงตกกระทบเป็นไง โอ้โห สุดยอดจริงเลย ไม่พอค่ะ เออ การให้สีทุกคนตัดสีนะคะ ถ้าห้องเนี้ยมันสีเดียวกันเป็นไงคะ ไม่เด่นเลย ถูกปะสีเทาบอกแล้วว่าเทาเนี้ยสวยจริง อันนี้ยอมรับ confirm ตัดหัวนอนแบบนี้สวยไปเลยนะคะ ให้เพิ่มบล็อกชั้นใดๆ วางสีเอาไว้ทำให้ห้องนอนตรงนี้เป็นห้องนอนที่น่าจะดูแล้วน่านอนที่สุด มุมนี้นะคะคือมุมที่เดิมก็จะเป็นหน้าต่างของโครงการเดิมๆ ห้องนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านหันหน้าทิศใต้ แดดร้อนตลอดจริงๆงั้นพี่คิดเสมอว่าถ้าลูกค้ามาซื้อบ้านหลังนี้กับพี่จะอยู่ยังไง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่ต้องเอาวงกบหน้าต่างตรงนี้ออกหมดหมดเลย ก่อทึบแล้วเลือกที่จะเอาวัสดุวงกบไซส์หนึ่งเมตรทรงกลมมาใส่ตรงนี้เพื่อให้ลดระดับของแสงที่เข้ากับตัวบ้านได้อย่างลงตัวมากๆ พื้นที่ตรงนี้คือระเบียงเดิมค่ะ ซึ่งการออกไปใช้งานจริงถามก่อนว่ามีใครได้เดินออกไปใช้ระเบียงตรงนี้ปะไม่มีทางได้ใช้พี่ก็เลยจัดการเลยค่ะ ร้อนนักใช่ไหม พื้นที่ใช้สอยใช้ไม่ได้ใช่ไหมทุบทิ้งหมดเลยค่ะแล้วขยาย setback ให้เท่ากับด้านหน้าห้องนอนเนี้ยไม่เหมือนกับหลังใดในหมู่บ้านนี้เลยเพราะไม่มีใครทุบพื้นที่ตรงนี้ออกนะคะเราก็เลยได้มุมตรงนี้เข้ามาอีกหนึ่งมุมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะน่าสนใจจริงๆใช่ไหมงั้นพี่ติ๊งจะสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะสำหรับรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะคะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่หมู่บ้านวรารักษ์ค่ะรังสิตคลองสามนะคะใครที่อยากจะมาเป็นชาวรังสิตซิตี้พี่ติ๊งบอกเลยว่าหลังนี้น่าสนใจมากบ้านหลังนี้มีพื้นที่อยู่ที่ยี่สิบตารางวาค่ะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะพี่ติ๊งให้อะไรบ้างทุกอย่างที่คุณเห็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาหมอนแจกันโคมไฟดอกไม้ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเห็นทุกจุดในบ้านหลังนี้ไม่พอ เตา ตู้ ซิงค์ล้างจาน โคมไฟ แอร์ ปั๊มน้ำแท้งน้ำ สวยขนาดนี้ ให้หมดเลยค่ะ ในราคา สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาท ราคานี้คุณไปซื้อบ้านดิบ แล้วคุณทำให้ได้แบบที่พี่ทำยังทำไม่ได้เลย พี่กล้าการันตีนะคะ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าอยากจะยื่นกู้ก็ติดต่อสอบถามมาหาพี่ติ๊งได้เลย หรือแม้กระทั่งใครที่มีเงินสดเตรียมไว้แล้ว สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาท เงินพร้อมโทรหาพี่ติ๊งเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สาม หก สี่ นะคะ หรือจะ add ไลน์พี่ติ๊งก่อนแบบยังไม่กล้าถาม add ไลน์เลยค่ะ T I N W K Y หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ สอบถามรายละเอียดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ติ๊งส่งให้ จากการที่ทุกคนเห็นพี่ติ๊ง present บ้านขนาดนี้นะคะ พี่ติ๊งเปิดคอร์สสอนนักลงทุนด้วยนะคะ งั้นถ้าใครที่อยากเริ่มต้นเป็นนักลงทุน หรือแม้กระทั่งคุณเป็นนักลงทุนแล้ว แต่คุณไม่กล้าที่จะทำผลงานดีๆแบบนี้ หรือคุณไม่รู้โน้ตฮาวในการทำแบบนี้ ไปไม่เป็นค่ะ คุณโทรหาพี่ได้ที่เบอร์เดียวกัน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ติ๊งมีคอร์สสอนนักลงทุนออกแบบได้แบบนี้ แล้วสามารถสร้างมูลค่าและสร้างตัวตนของคุณได้ชัดเจนอย่างที่พี่เป็นนะคะงั้นก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ มาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วถ้าใครที่สนใจบ้านรีโนเวทสวยเบอร์นี้ หรืออยากจะฝากขายและอยากได้คลิปดีๆ อย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ ก็ติดต่อได้เบอร์เดียวกันนะคะ และเรามาติดตามชมกันค่ะ ว่าคลิปหน้า อี พี หน้าพี่ติ๊งจะมีบ้านที่สวยและปังขนาดนี้ให้ทุกคนได้ชมกันหลังไหนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปเดิน
เรามาดูเบื้องหลังเจ้านายกันนะครับว่าเขาทำอะไรกัน งานการไม่รู้จักทำ
โอ้ สวยจบ
ตั้งใจยิ่งกว่าทำงานอีก
ติ๊กต็อกได้แล้วค่ะ
จริงจังกับ TikTok เรื่องเล่นเล่นแล้วจริงจังเสมอ